ไปกันในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกันบ้างค่ะ ส่วนราชการในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างจัดพิธีทำบุญตักบาตรและวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา จิตอาสาพระราชทาน แม่บ้านมหาดไทย และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเทพวชิระนายก เจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นได้นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป เพื่อ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี
หลังจากเสร็จพิธีทำบุญตักบาตร นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ